ที่อันมันจะตักแพ้เขาได้
แปรงฟันแปรงฟันแปรงดิ
เดี๋ยว
เฮ้ยแปรงให้หมดที่มาไว เอาแค่นี้
เรียนจบเขาสอบพอดี
ขี้
มาตามผมเลย ผมก็บอกลองทำเองไหม
เออ
เออก็นี่
ไม่รู้เรื่องเลยคุณก๊อฟ
ก็เลย
อะไรวะเนี่ย
ตั้งใจเรียน
โอ๊ย
อยากรู้เรื่อง
เสียงดังทะลุกำแพง
กระดาษเปียกไม้
โอ้ยน้ำมนต์เรียนน้ำมนต์จับหมู อุ้ยน้ำมนต์จับหมู
มี20 ข้อเขียนไม่พอ
โอ้ โห
What is it?
อย่าเลย
หมายถึงว่าเริ่มต้น
น้ำหอมมาเร็วป่านจะเป็นหมอฟันแล้ว
จะบรรลุแล้ว
เริ่มต้นใน20 ข้อ
ไม่ทันแล้ว
อย่างแรกคุณทดสอบฟันต้นหอม
รักษาฟันต้นหอมได้
ถ้าคุณรักษาฟันต้นหอมได้คุณผ่านวิชาชีพ
ผ่านได้ผ่านหมดแล้ว
พร้อมบรรจุเลย
เขาจะสอน
บรรจุได้เลยอ่ะ
อุ้ยฟันห่าง
แต่ไม่เป็นไรหรอกดูข้างๆก่อน
ยังไม่ได้สอน
มึงจะไปแคลแล้วนะ
ไม่นะ
มึงจะไปแคลแล้วนะ
ชื่อที่บอกยังแคลอยู่เลยแคลเซียม
แนวแล้วไงต่อ
เออมันไม่เข้าใจแต่คนก็ไป
นั่งไว้ก็ได้นะ
แย่
ต้องฟ้องมา
เดี๋ยวนะเสียตาแม่อยู่ไหนวะแม่อยู่ไหนวะ
เรื่องพวกนี้เกี่ยวกับ
ใครมันอะไรวะ
คุณก๊อฟตั้งใจเรียนมาก
ทำฟันอยู่
ฟันต้นหอมอยู่
โอ้ยเขาตายอ่ะ
เหมือนเรื่อยอ่ะเหมือนเรื่อย
เสียงเหมือนที่ตัดหญ้าเลยอะ
ไอ้หนูฝึกเป็นทันตะอยู่
นี่
จุ่มเลยได้ไหม
ทันตะอะไรล่ะ
เปลี่ยนเป็นเคสแล้วเป็นเคสต้นหอม
ไปละ
เคสนี้น่าจะหนักหน่อย
ตีมือ
เคสนี้พร้อมเปิดคลินิก
ไม่เล่นแล้วไม่ตีมือ
เสียง
โอ๊ยต้นน้ำหมด
อ๋อทางเดิม
ชีวิตจริงหมดเลยกู
โอเคตามใช่ไหม
หมอแอบน่ากลัว
อันนี้อะไรมาไม่รู้
ไปเป็ด
หลักสูตรหมอ
อาราคาซัม
หลักสูตรหมอ
อาราคาซัม
ลง
ลงด้วย
ไปเดียวใช่ไหมบวกไม่ได้ใช่ไหม
หมอแอบน่าเกลียด
เรียนหมอดีเลย เรื่องนี้ใช้เต็มๆเลย
โอ้
งั้นหนูขอกลับไปอยู่พยาบาลเหมือนกัน
กูส่งสไลด์ยัง
หมดแล้ว ส่งทั้งหมดแล้ว
เองเขาส่ง
จริงส่ง
ไปอยู่ที่ไหนมา
แม่พัดอยู่ไหมไม่ไหวแล้วจะเป็นลม
กูไล่ไปดูอยู่ไอ้สัตว์
แม่จะเป็นลมแล้วกินไปนั่งพัดอยู่
แบ๊บ
เปล่าเดี๋ยวทำฟันให้
โอ้
ไม่น่าจะของต้นหอมน่าจะทำแล้วน่าจะ
บวกได้ นี่ไงใส่พอร์ต
บวกบอกแค่0 0ได้
เอามาวางก่อนเดี๋ยวค่อยต่อ
จริงจัง
เดี๋ยวค่อยต่อ
อ่านแล้วครู
เมื่อเช้า convergent ลู่เข้า divergent ออก
ใช่
ไอ้ลู่ออกมีอีกชื่อหนึ่งก็คือ
หาค่าไม่ได้ด้วย
vibration ใช่ไหม
มองไม่เห็นอ่ะ
กวัดแกว่งนะกัดแกว่ง
ไปนู่น
กวัดแกว่ง คราวนี้มันก็จะหาค่าได้กับหาค่าไม่ได้ละ
ไอ้เจ้านามึงนั่งทำมุม
ถ้าลู่เข้าหาค่าได้ลู่ออกหาค่าได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะไม่รู้ว่ามันไปถึงไหนเนี่ยเจนไม่ฟังเดี๋ยวก็ถามตอนเย็นอีก
ตอนนี้ไม่อยู่
เขาใช้หูฟัง
เรียกบีมขึ้นมาดิ
ตอนเย็นหนูไม่อยู่
ตอนนี้ไม่อยู่
บีมขึ้นมานั่งบนเก้าอี้เลย
มันเห็นอยู่
นั่งข้างน็อตแล้วเนี่ย
ไม่ปวดหลังอยู่
ทำไมได้แกะไหน
หนูก็ฟังอยู่
เสียบแล้ว
คราวนี้ถ้าเราลงจุดไปเยอะๆเนี่ยแทนค่าไปเรื่อยๆเนี่ย มันเสียเวลาทำข้อสอบเขาก็มีเทคนิคโดยใช้ทฤษฎีบทเกิดจากที่เราทำซ้ำๆเป็นร้อยๆพันจุดเมื่อกี้แหละ นะ ทฤษฎีบทข้อที่1อันนี้ครูเขียนกระดานแล้ว อันนี้ทฤษฎีบทที่1นะมันจะตรงกับหนังสือในหน้า83ตอนนี้อยู่83นะ
ถ่ายทำเลย
หนังสือเพิ่มเติมเล่ม1อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ใน
อยู่ไหนอ่ะตีอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยหนูอยู่นี่ เอาหายไปไหนแล้ววะ
ของผมหายอ่ะ
หนังสือเพิ่มเติมเล่ม1
เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปหาก่อน
มีตัวอย่าง
ที่บ้านมันจะมี
อันนี้ทฤษฎีบท1 2 3 basic มันมีอยู่10ข้อไม่ใช่
โอ้
basic หรอก สิ่งที่ต้องรู้ก่อน
ไม่ทำเบสิก
นะเดี๋ยวมันมีต่ออีกหลังจากข้อ11 12 13เนี่ย14เนี่ย จะเริ่มเข้าลึกนิดนึงมาดูก่อนทฤษฎีบทข้อที่1อันนี้สไลด์ที่ครูตัดมานะ
กูรู้
ถ้า r เป็นจำนวนจริงบวกนะ r เป็นสมาชิกของจำนวนจริง บวกด้วยจำนวนจริงบวกก็คือจำนวนนับเองก็คือ1 2 3ไปเรื่อยๆถูกปะ
ยาก
จะได้ว่าลิมิตของ เศษ1ส่วน ชัดอยู่นะ ลิมิตของเศษ1ส่วน n ยกกำลัง r โดยที่ n มีค่ามากขึ้นไปเรื่อยไม่มีที่สิ้นสุด ครูขอพูดย่อๆเนาะ ก็คือ n ไปจนถึง infinity อ่ะมากไปถึง infinity จะมีค่าเท่ากับ0แบบที่2แบบที่2แบบที่2นะแดงกับม่วง แบบที่2คือลิมิตของ n กำลัง r
หน้าเผลอ เจอใคร
n มากไปจนถึง infinity เนี่ยหาค่าไม่ได้
ไม่
ในทฤษฎีบทข้อที่1มี2วรรคนะ วรรคแรกคือ
เจอใคร
เป็น0วรรคที่2คือหาค่าไม่ได้
เต้เต้ไหน
มี2 แบบนะมี2แบบ
เต้เต้ไหน
มี2แบบเดี๋ยวมาดูว่า
ไม่
แบบไหนหาค่าได้แบบไหนหาค่าไม่ได้
อันนั้นมันน้องชาย
วิธีการ
แดง มา
เราจะเห็นให้สังเกตตัวนี้ให้ดี
น้องชายกันอายุ
n ที่เราเพิ่มลำดับทีลำดับที่ตัวที่1 2 3 4 5ตัวนี้นะให้สังเกตตัวนี้นะ
แอบไป
ตัวนี้คือฐานนะฐานของเลขชิดยกกำลังถูกไหม
พูดเลย
n นะ n นะ n คือฐานเลขยกกำลัง ตัวนี้เป็นฐานไหม
ไม่
ไม่เป็นฐานอีก
เป็นไม่ได้
ฐานดิ n ตัวนี้คือฐานถูกไหม n ตัวนี้คือฐาน
ไป
เดี๋ยวต่อไป n มันจะเป็นเลขชี้กำลัง ดูจำให้ดี
ถ่ายรูปส่งลงก่อนเกี่ยวไหมเกี่ยวไหม
อีกหนึ่งเล่มมันจะเป็นอย่างนี้อีกหนึ่งเล่มเขาจะเขียนทฤษฎีบทข้อที่ 1 ทฤษฎีบทข้อที่2แล้วแต่เขาจะเขียนนะ
ก็ได้เลย ไม่ให้ถ่ายหรอ ไม่ถ่ายเอาด้วย
ในลำดับ
ลงได้มาก
ว่าเอาแบบไหน
เรา
อันนี้เขารวบยอดเป็นหนึ่งข้อเลย รวบยอดเป็นหนึ่งข้อ หนึ่งข้อแบ่งเป็น2วรรค เนี่ยมันอ่านกฎหมายเลย หนึ่งข้อแบ่งเป็น2วรรคอาจจะมีข้อ1ข้อ2แล้วแต่หนังสือบางเล่ม
เอาเมื่อกี้มันถามว่า
มาดูข้อที่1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  an เท่ากับ n ยกกำลัง 4หาลิมิตของลำดับต่อไปนี้
ไม่แล้วสลิง
หาลิมิตของลำดับ วิธีการ ปกติเมื่อเช้าเขียนอย่างรูปลิมิตทำไง
อีมิ ทำหน้าดิ ให้กูมาดูทำหน้าดิ
ลิมิต เศษ1ส่วน n ยกกำลัง4 n ไปจนถึง infinity มีค่าเท่าไหร่ นี่คือคำให้หา ปกติเราแทนค่าไง
ไม่รู้ว่า
ทีละตัว n เป็นอะไร ตัวแรก
หนึ่ง
1 n เป็น1ก็เป็น1กำลัง1เอ้ยพูดผิด1ส่วน1กำลัง4 1ส่วน2ยกกำลัง4 1ส่วน3กำลัง4เอาเท่านี้นะ เราจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยส่วนมันเพิ่มขึ้นไหม
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลยตัวนี้ได้16 3กำลัง4มีค่าเท่าไหร่เนาะ
81
81มีตังอยู่บาทหารไป11คนเยอะไหม เยอะถามว่าเนี่ยมันน้อยลงเรื่อยๆไหมค่า เมื่อเช้าพอน้อยลงเรื่อยๆทำไมมันเข้าใกล้แล้ว
ศูนย์
0เข้าใกล้0เพราะนั้นตัวนี้ตรงกับทฤษฎีบทที่1ดู เห็นไหมลิมิตของ1ส่วน n ยกกำลัง r เท่ากับ0ถ้าจำได้ก็ไม่ต้องทด จำได้ไม่ต้องทด
จำไม่ออก
เท่ากับ 0อ้าวต่อมาข้อที่2 an เท่ากับ n ยกกำลังพายพายมีค่าเท่าไหร่
สี่
3.14
เข้าที่เลย
3.14 หรือ22ส่วน7ใช้ตัวไหนก็ได้
ใช่ครับ
ก่อนที่จะหาคำตอบเนาะตัวนี้ดูในกฎก่อนไปกฎเอาตัวอย่างถ้าเราแทนไปตัวอย่างที่เป็นวิธีลัดก็เกิดจากที่เราทำซ้ำๆไง n เริ่มจาก1 1กำลังพาย2กำลังพาย3กำลังพาย ไปเรื่อยๆพายมีค่าเท่าไหร่นะ
37
3.14 เขียนขอเขียนย่อแล้วกัน สมมติว่าครูประมาณ3อะ ประมาณ3เห็นปะ อันนี้มองให้เห็นตัวภาพไม่เฉยนะ2กำลัง3 3กำลัง3ต่อไปอะไร4กำลัง
สาม
ค่ามากขึ้นไหม
มากขึ้น
มากขึ้น อันนี้วัน1 2กำลัง3ก็8 3กำลัง3ได้
27
27เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆไหมเข้าใกล้ค่าใด
เป็นสายลุง
มันเข้าใกล้ค่าใด1 8 27มันวิ่งเข้าหาค่าไหน
กูพูดไหม
1 8 27 4กำลัง3เท่าไหร่
สี่กำลัง
4 4 16 16 4
48
64อ่ะ4 8 3 2อ้าวมันเข้าใกล้ค่าใด
64เข้าใกล้ค่ะ
ไม่เข้าใกล้ค่าอะไรเลย
ไม่เข้าเดี๋ย1มา8มา27มา 14 เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหม
ถ้ากูบอกว่า เพิ่ม
แล้วมันเข้าใกล้ค่าใด
นะ
ไม่เข้าเพราะนั้นไม่เข้าหาค่าได้ไหม
ไม่ได้
ข้อนี้ตอบ หาค่า
โอ้เตาอย่างนี้เลย
ไม่ได้
เอาอย่างนี้เลย
หาค่าไม่ได้คืออะไรมันไม่รู้เข้าใกล้ค่าใด หาค่าเข้าใกล้ไม่ได้หาค่าที่เป็นจำนวนจริงไม่ได้ ตัวลิมิตตัวนี้ก็คือเปลี่ยนจากประโยคเป็นประโยคสัญลักษณ์นะ ของเมื่อเช้า เนาะ อ้าวสังเกตว่าถ้าจำได้เป็นไง นี่ถ้าจำได้ ตัวนี้เป็นฐานใช่ไหมเห็น n ไหม n เป็นฐานนะ n เป็นฐานนะ n เป็นฐานนะเอาดูข้อที่2นี่เป็นฐานไหมเป็นฐานไหม เป็นเลขฐานไหม
เป็น
เออไหมหาค่าไม่ได้
เป็นตัวอะไร
N กับ infinity
Infinity หาค่าไม่ได้
มันคือลอลิง
อ้าวอันนี้ n เลขฐานไหม
เป็น